ที่ตรงไปตรงมาในขณะที่ไม่ได้เป็นองค์กรอิสระ นะครับ ก็จะอยู่ในภาวะอย่างนี้ครับ ถ้าไม่ได้อยู่ดีก็อาจจะมีปัญหา มีหลายที่ไม่ต้องไม่ใช่แค่องค์ไม่ใช่แค่ตรวจสอบภายใน เป็นเป็นปลัดด้วยซ้ำไปเป็นผอ.คลังด้วยซ้ำไปยังโดนยิงหน้าอบต.อะไรหรือหน้าเทศบาลก็มีนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า ก็ตรงความตรงไปตรงมานี่แหละนะครับ แล้วก็คนที่ทำเขาก็กล้าทำ เขาถือว่าพยานหลักฐานอาจจะไม่พัวพันถึงเขา แล้วก็ขณะเดียวกันก็สะท้อนถึงว่า เขามีอิทธิพลสูงนะเพื่อป้องเพื่อปรามไม่ให้คนมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องปัญหาภายใน ความจริงสิ่งเหล่านี้เนี่ยต่อองค์กรตรวจสอบผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นปปช.หรือสตง.นะครับ เมื่อรู้ถึงปัญหาพวกนี้เนี่ย ก็คงจะต้องมีการจัดคนที่เข้าไป ตรวจสอบให้ถี่ถ้วนมากขึ้นนะเพื่อแสวงหาความจริงว่าในหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่แฝงเร้นเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ ที่ที่จำเป็นจะต้องถึงขนาดว่า ไม่พึงพอใจหน่วยงานตรวจสอบนะที่ทำหน้าที่ตรงไปตรงมานะครับ เพราะฉะนั้นต่อปัญหานี้เนี่ยความจริงแล้วเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากครับสำหรับคนที่ต้องการทำหน้าที่ตรงไปตรงมา มันเหมือนกับที่คำที่เขาบอกว่าคนที่ คนดีอยู่ยากอะไรทำนองนี้นะครับ แต่สิ่งที่สิ่งหนึ่งครับบางที เราอาจจะต้องมียุทธวิธีในการที่จะต่อสู้กับความชั่วร้ายเหล่านี้นะครับ บางทีเราอาจจะจำเป็นก็ได้ว่าไม่จำเป็นต้องไปเปิดเผยแนะนำสักครั้งสองครั้งแล้วเขาก็ไม่ฟังนะครับ แต่เราก็ค่อยๆหาวิธีการอื่นที่จะ สะท้อนปัญหาความจริง ในฐานะที่มีประสบการณ์ในเรื่องการตรวจสอบเนี่ยความจริงเราไม่ต้องการรู้อะไรมากเลย เราเพียงแต่ต้องการรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนไว้อย่างไร มีหลักฐานอะไรที่พอที่จะเป็นช่องทางที่จะให้พวกเราเนี่ยที่เป็นองค์กรตรวจสอบเนี่ยเข้าไปแสวงหาความจริงอย่างแนบเนียนนะครับ อาจจะแฝงมากับการตรวจสอบ ในช่วงฤดูการตรวจสอบปกติว่าเดี๋ยวเวลาเราไปเนี่ยเราคงต้องหยิบเอาเรื่องนี้ขึ้นมาตรวจให้ได้ แล้วก็เจาะให้ลึกอะไรทำนองนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นยุทธวิธีในการที่จะต่อกรกับ กลุ่มอำนาจอิทธิพลโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับ เราจะเห็นว่าสิ่งที่เป็นอิทธิพลเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแต่อย่างที่เราเล่านะล่าสุดไอ้ที่เรื่อง ลูกลูกรักขับรถชนอะไรเนี่ยก็จะเห็นอยู่นะครับ ผมเองก็รู้จักนะท่านที่ว่าชื่อเบี้ยวเบอร์อะไรเนี่ยนะ ผมเคยไปกับคุณสมโภชโตรักษาที่ ไอ้ไอ้แถวแถวที่เขาตัดถนนเข้าไปแล้วเป็นถนนควายอ่ะนะครับ คือผมไม่ได้ด่าคนตัด แต่ว่าผมด่าไอ้เจ้าของที่ที่มันอยู่สองข้างทาง แล้วก็มีผลประโยชน์ทับซ้อนกันอยู่ แล้วก็เอาเงินเนี่ยสิบเจ็ดล้านเนี่ยไปตัดถนนเข้าไปตันอยู่ในที่ของตัวเอง แล้วเรื่องพวกนี้เราก็ได้ส่งทำหน้าที่ของเราเนี่ยนะจนกระทั่งสุดท้ายสตงก็มีการออกรายงานแล้วก็ส่งไปยังหน่วยงานตรวจสอบนะที่มีหน้าที่ต่อจากสตงนะครับ แต่ก็อย่างที่ว่านะฮะเมื่อพ้นไปแล้วนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะไปต่อรองติดตามอะไรได้มากมายอะไรนะครับ มันก็เป็นไปตามกลไกเป็นไปตามกระบวนการนะเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมของหลายหน่วยงานนะฮะ ถามว่าเรื่องที่สตงส่งไปแล้วเนี่ยทุกเรื่องมีการฟ้องแล้วก็แถลงไหมอาจจะมีเยอะนะครับที่หลายเรื่องที่หน่วยงานตรวจสอบเข้ามาแถลงนะแต่เขาก็ไม่เคยเปิดเผยนะครับว่าเป็นผลงานของใครทำมา ซึ่งไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญ แต่หลายหลายเรื่องก็เหมือนกันนะสุดท้ายก็สั่งไม่ฟ้อง นะครับ นี่ยังดีนะครับหลังๆเนี่ยเขาถ้าอัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยทางหน่วยงานตรวจสอบเขามีอำนาจที่จะโต้แย้งนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งปปชเนี่ยมีอำนาจในการที่จะฟ้องเองได้ด้วยนะครับ ก็เห็นผลอยู่ครับว่ามันมีความคืบหน้านะครับ ทีนี้ต่อปัญหา ลักษณะอย่างนี้เนี่ยนอกจากเราต้องมีวิธีสู้มียุทธวิธีสู้แล้วเนี่ย หน่วยงานตรวจสอบนะครับ ผมคิดว่าเมื่อได้รับรู้รับทราบรับฟังปัญหาเนี่ย ถ้าในยุคของผมเนี่ยถ้าเป็นเรื่องอย่างนี้นะที่ไหนมันยิงกันผมก็ให้คนสตงเข้าไปเลยนะเผื่อจะโดนยิงบ้าง ไม่ใช่อย่างนั้นนะคือเผื่อเราจะได้เห็นความจริงบ้างนะที่ปทุมเนี่ยผมก็เคยส่งไปนะแล้วก็ไปสอบไปคนที่ถูกยิงนี่แหละว่าทำไมถึงปัญหาคืออะไรเขาก็ไหนๆก็จะตายอยู่แล้วนะฮะเขาก็ให้ข้อมูลมาเยอะเลย ก็ทำให้เราสามารถจะดำเนินการรักษาประโยชน์ในส่วนนั้นเนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้มันรั่วไหลในรูปแบบเดียวกันอย่างนั้นได้นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยจังหวะเวลา แล้วก็อาศัยว่าหน่วยงานตรวจสอบนั้น ต้องมีข้อข้อคิดมีความคิดที่จะ รับเอาปัญหานี้ คิดง่ายๆครับว่าแค่ร้องเรียนในสื่อออนไลน์แค่หมาเห่าเนี่ย เราก็หมาพระว่าหานี่เราก็เข้าไปตรวจได้แล้วนะแต่บางที่บางทางนี่เขาบอกว่าต้องมีหนังสือร้องเรียนเป็นกิจลักษณะ ซึ่งผมแอนตี้อย่างมากตลอดมาเลยนะครับ ถ้าเป็นยุคของผมเนี่ยผมจะไม่มีปัญหานี้ไม่ต้องมาร้องเรียนผมว่าผมแค่อ่านข่าวเจอเนี่ยตอบทุกตอบเขาเรียกว่าตอบทุกปัญหาที่ปรากฏในสื่อ สำหรับการใช้จ่ายเงินแผ่นดินนะครับ แต่เราก็อาจจะคาดหวังอย่างนี้แบบเดียวกับที่เคยเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ แต่เราก็ต้องมีวิธีการนะครับ ทีนี้อย่างต่อประเด็นนี้ผมก็คิดว่า ในโอกาสที่มีโอกาสเราได้รู้จักองค์กรเครือข่ายอย่างนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าปัญหานี้ไม่ใช่ปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งนะแต่เป็นปัญหาที่เครือข่ายเราควรจะมีส่วนร่วมในการแก้ไขอย่างมีวิธีการที่ชาญฉลาดแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างจริงจังนะครับ ที่ปัญหาหนึ่งที่เรามาแก้ก็คือเอ่อ ผมได้รับการแนะนำโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านโรจนศักดิ์บอกว่าผมเนี่ยเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรของมทรสุวรรณภูมิในเรื่องเกี่ยวกับวิทยาลัยการตรวจสอบภาครัฐและเอกชน เราพยายามเอาปัญหาพวกนี้เนี่ยมาตั้งเป็นวิทยาลัยนะต่อยอดจากที่สตงเคยทำไว้เดิมที่ไป มหาวิทยาลัยนันกินเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการตรวจสอบแล้วเราอาจจะยังทำไม่จบนะก็จะมาทำให้จบ ในยุคของที่มีมหาวิทยาลัยมทรสุวรรณภูมิเรามีหลักสูตรนะซึ่งจีนเพิ่งมา เปิดหลักสูตรล่าสุดนะฮะกับทางมทรแล้วว่าจะมีหลักสูตรเกี่ยวกับการตรวจสอบเพื่อจะผลิตบุคลากร ด้านการตรวจสอบในภาครัฐเนี่ยและเอกชนเนี่ยให้มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องบัญชีการเงิน หรือการพัสดุหรือแม้กระทั่งการใช้จ่ายเงินหรือการรักษาผลประโยชน์ รายได้ ของภาครัฐและก็เอกชนด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอาจจะพอเป็นแนวทางเป็นความหวังแล้วสิ่งศาสตร์ที่จะมาสอนกันในหลักสูตรนี้ก็
อ๋อนั่นก็
คงจะต้องเป็นยุทธวิธีตางๆที่เราจะต่อกรกับ
ก้อนค่นละอย่าง มันคนละอย่างไง
ปัญหาทุจริตด้วย
อันนี้มันดีป่ะ
นะอย่างสิ่งที่ท่านอลงกรณ์เสนอเนี่ยก็เป็นแนวทางอันหนึ่งนะฮะที่ต่อไปก็คงต้องมีการเรียนการสอนกันว่าเราจะ
อ๋อคนละรุ่นเลย
ใช้วิธีการอย่างไรในระบบ แท็กหรือระบบไอที
อันนี้หมด
ต่างๆที่มีอยู่ในโซเชียลในสังคมเนี่ยเพื่อจะไปต่อสู้กับปัญหาทุจริตคอร์รัปชันด้วยนะครับ
ดีนะ ฮะ ชาร์จ
ก็ผมเอง
มันนี่นะชาร์จเพิ่งจะเปลี่ยนเนี่ย
ปกติแล้วถ้ารับรู้แล้วก็อยู่เฉยไม่เป็นนะผมก็ขอ
รุ่นเดียวรุ่นเดียวกัน
ผมก็ขอรับเอาปัญหาของท่านเนี่ยนะมาเป็นแนวทางอันหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะลองดูว่าจะมีวิธีการอย่างไรที่จะไปกระตุ้นให้
แคนนอนไม่ใช่
องค์กรตรวจสอบเนี่ย หันมา ตอบแทนสังคมหันมาชดเชยเยียวยากับภาพลักษณ์ที่มันแหว่งแหว่งไป
อันเนี้ย
ให้กลับคืนมาให้ได้นะโดยอาศัย
ต้องไปตัดไอ้ตอน
การทำหน้าที่
เพราะว่าผมไม่ได้กด
กลับมาทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
กดตัดเนี่ย
นะในบทบาทหน้าที่ของตัวเองเพื่อพิสูจน์ว่า
ต้องไปดึงทีหลัง ไปตัดเอาเอง
การที่ตึก
เพราะว่ามันต้อง
ตึกเนี่ยมันจะมีคอร์รัปชันหรือไม่คอร์รัปชันก็ปล่อยให้คนอื่นเขาตรวจไปแต่หน้าที่เราก็คือต้องตรวจจับนะเพราะเราตรวจตามระเบียบกฎหมายถ้าไม่ทำตามระเบียบกฎหมายเราก็ต้อง
เสียงมันยังอยู่แต่ว่ากล้องมันจะวูบ ต้องไปต่อตอนตอนแต่ว่า
ชี้ชี้เขาเรียกตั้งข้อสังเกตเสนอแนะนำไป
ต้องไปดึงเข้าคอมก่อน
นะถ้าไม่ทำแล้วก็คือการละเลยละเว้นนะครับครับก็เดี๋ยวขอน้อมรับเอาประเด็นนี้ไว้นะเอาไว้เดี๋ยวหลังไมค์แล้วติดต่อกันนิดนึงผมจะพยายามลองคิดดูว่าจะมีช่องทางได้ช่องทางหนึ่งนะครับแต่สื่อก็เป็นแนวทางหนึ่งนะหรือแม้กระทั่งแนวทางของท่านอลงกรณ์ก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับครับขอบคุณมากครับขอเป็นกำลังใจนะครับ
ท่านเดชามีอะไรจะเสริมไหมครับ แล้วก็ต่อด้วยท่านคุณครูชัยยศนะครับ แล้วก็ท่านดรท่านอธิการบดีนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะปิดและจะขอสรุปนะครับ มีไหมฮะ ไม่มีโอเคเอาคุณครูชัยยศเชิญครับ มีอะไรจะเสริมในเรื่องการประสบการณ์ของท่านจะมีอะไรจะฝาก ผู้อบรมเพื่อเป็นอุทาหรณ์หรือเป็นแนวทางในการป้องกันเชิญครับ
ของของผมนี่น่าจะไม่มีอะไรหรอกครับนอกจากจะมี ทุกท่าน ตั้งคำถาม ครับผม เพราะว่าจาก ข่าวที่ลงไปผมว่าคนเขาคิดไปก่อนหน้าผมแล้วแหละ เพราะว่ามันผ่านมาปีกว่าแล้วครับ เหมือนบางโรงเรียนก็ผอ.ต้องทำงานเองครับ เขาก็โทรมาประท้วงบอกว่าไม่มีลูกน้องไม่เอาไม่เอาขั้นเงินเดือนไม่กล้าแตะเรื่องการเงินพัสดุ ครับ
ครับท่านอธิการมีไหมครับ
คงคงไม่มีแล้วล่ะเพราะว่า ผมเชื่อว่าที่พวกเราสื่อสารมวลชนเข้ามาร่วมฟังเนี่ยก็เป็นแนว แนวร่วม นะครับในการปราบ ปราม ทุจริตคอร์รัปชัน นะครับที่ผมเรียนทราบแล้วว่า ทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียว มันยังมีอีกหลายๆเรื่อง ที่เราจะต้องให้ความสนใจ เพราะพวกเราเป็น เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบ อะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดมีการคอร์รัปชันมากแม้กระทั่งการหาเสียงแม้กระทั่งอื่นเยอะแยะเนี่ยเขาซื้อเสียงเข้าไปเขาก็ต้องไปถอนทุนถอนทุนก็ เป็นเป็นโลกหมุนเวียนอย่างเงี้ย เราก็เสียโอกาสทั้งทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมทั้งการเมืองก็สูญเสียโอกาสหมด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆ ประเทศเราก็คงจะไม่เป็นประเทศไทยที่สมบูรณ์แบบ ที่เราเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนร่วมกันมันก็ทำให้เราทำลายความสุขของครอบครัวทำลายความสุขของสังคมเพราะมันเป็นลูกโซ่และงูกินหางไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องฝากพวกเราแล้วก็ขยายต่อไปยังลูกหลาน ให้พิทักษ์รักษา ความเป็นประเทศไทยไว้เพื่อโอกาสอนาคตต่อไปครับ
ผมมีเรื่องที่คิดว่า ใน ในการสร้างจุดเปลี่ยนประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องการ ขจัดการคอร์รัปชัน ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันไปสร้าง เสถียรภาพของประเทศมันไปฟื้นขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยยิ่งใหญ่กว่าที่ใครคิด แต่ว่า ไม่ว่าเราจะแข็งแกร่งปานใดเนี่ยถ้าเราเป็นมะเร็ง ความแข็งแกร่งก็เป็นกลายเป็นความอ่อนแอ แต่ถ้าเราจะเริ่มต้นตรงนี้ได้อย่างไรเนี่ยมันเริ่มต้นที่ตัว ตัวเราเองเลยครับ การเริ่มต้นที่ตัวเราเองเนี่ย โดยมีเครื่องมืออย่างเช่น ทางเลือกใหม่ๆแนวทางใหม่ๆอย่าง คอร์รัปชันฟ้องดูอะไรพวกนี้ก็เป็นโอกาสใหม่ๆ ที่จะสามารถช่วยประเทศได้นะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่ความกลัวความกล้าเนี่ย มันเป็นสองด้านของเหรียญ ก้าวสำคัญคือต้องก้าวพ้น ผลประโยชน์ตัวเองให้ได้ สิบห้าปีที่แล้วเนี่ย ตอนผมเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ได้เดือนกว่า มีคนมาเสนอตัวแทนพ่อค้ามาเสนอให้เดือนละสี่ล้าน ท่านคิดสิว่าสิบ สิบสี่ สิบห้าปีที่แล้วเนี่ยเดือนละสี่ล้านแค่รายเดียวนะครับ ถ้ากลุ่มนี้เนี่ยน่าจะเดือนหนึ่งก็ ก็ได้จะมากกว่านี้เยอะ ท่านจำเรื่องเทปผีซีดีเถื่อนได้นะ นี่คือพวกทำเทปผี เสนอให้เดือนละสี่ล้านแล้วบอกเลยว่า เราบอกเอ้ย ลองเล่าที่มันเป็นไงบอก ท่านไม่ต้องห่วงเลยนะเดี๋ยวมีผลงานเดี๋ยวมีการจับกุมมีการทำลายหลักทำลายไอ้ของกลางให้เห็นสานะเห็นว่าท่านมีผลงานก็บอก เอ๊ะนี่คุณทำกันทั้งกระบวนการเลยเนี่ย ก็แสดงว่าเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินปัญญาผมนี่เป็นหน่วยปราบคู่กับตำรวจเนี่ย มันรู้กันเลยบอกโอ้ยทั้งนั้นแหละครับ แล้วบอกแล้วไอ้ไอ้คนที่เป็นรัฐมนตรีก่อนผมมันเป็นไงก็ก็ทั้งนั้นแหละครับ ผมเลยไล่มันออกจากบ้าน <laughs> ออกจากห้องทำงานอ่ะ คือนั่นแค่ แค่รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์อ่ะ ดูไอ้งานเล็กๆงานหนึ่งอ่ะคนมันถึงอยากจะไป ไปเป็นนักการเมืองอยากจะไปเป็นรัฐมนตรี เป็นรัฐมนตรีที่ซื่อสัตย์ได้ แต่ถ้าจะเป็นนักไปเป็นรัฐมนตรีที่ช่อฉนอย่าไปเป็นดีกว่า จะเป็นสสของประชาชนได้แต่อย่าไปเป็นสสของไอ้พวกนายทุนที่จะเข้าไปแสวงหาประโยชน์ แล้วคนที่จะตามเปลี่ยนการเมืองตรงนี้ใครเปลี่ยนได้มันเปลี่ยนที่ตัวเราใช่ไหม ก็เหมือนกันการคอร์รัปชัน ตั้งแต่ผมตัดสินใจปฏิเสธก็คือปฏิเสธอนาคตทางการเมือง ถ้าผมมีเงินเดือนหนึ่งสิบล้าน ป่านนี้ผมเป็นหัวหน้าพรรคผมเป็นแคนดิเดตนายกผมเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีไม่รู้กี่รอบ ถ้าผมยอมศิโรราบกับคนที่มีมาตราสี่สิบสี่ เพื่อจะตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาป่านนี้ก็เป็นแคนดิเดตนายกหรือไม่ก็เป็นรองนายก แต่ว่ามันไม่มีอุดมคติไม่มีอุดมการณ์กัน แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเมื่อคุณรู้จุดยืนรู้ใจตัวเองแล้วคุณอย่าอย่าทิ้งสิ่งเหล่านั้น ผมไม่เคยทิ้งสิ่งเหล่านั้นเลยครับ สิบห้าปีเต็ม ดังนั้นเนี่ย การมาร่วมกับเครือข่ายพรรคพวกกัน แล้วก็เนี่ยเครือข่ายของสื่อมวลชนอะไรต่างๆเนี่ย ผมก็หวังว่านี่จะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เรามาช่วยกันจริงๆ แล้วก็มันมันไม่มีวันสำฤทธิ์ผลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ ไม่มีเครื่องมือใดที่จะแก้ได้เหมือนยาไม่มียาอายุวัฒนะหรอก แต่ว่า ขอให้เราตั้งใจและเดินหน้าอย่างมุ่งมั่นเท่านั้นเอง และก้าวพ้นประโยชน์ของตัวเอง ความกลัวความกล้าทุกคนมีเหมือนน้องข้าราชการท้องถิ่นเนี่ยซึ่งต้องชื่นชมมากนะ แต่วันนี้ลองเหลียวไปดูสิครับ เราจะเห็นได้ว่า อยู่ยาก ทำไมไม่ทำให้ประเทศไทยเนี่ย ทำให้คนชั่วมันไม่มีที่ยืน ทำให้คนเลวมันไม่มีที่ยืน คนโกงมันไม่มีที่ยืนเนี่ยก็กลายเป็นว่าเราต้องถามว่าคนดีจะมีที่ยืนไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยประเทศไทยก็กำลังจะพังเหมือนตึกสตงครับ มันผุพังหมดแล้ว ขอให้เราส่งต่อประเทศไทยไปยังคนรุ่นต่อไปเนี่ย เป็นประเทศไทยที่ดีกว่า ก็ฝากเราผมนี่ หกสิบกว่าแล้วนะครับ ไม่ใช่ หนุ่มน้อยเหมือนแต่ก่อน เหมือนพวกเราไม่ใช่สาวน้อย สาวเหลือน้อยใช่ หนุ่มเหลือน้อยไม่ใช่ แต่ว่าตราบใดที่เรายังหวังว่ามีลมหายใจอยู่เนี่ย หายใจเข้าออกแต่ละครั้งคิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติและอนาคตที่ดีของประเทศเท่านั้นแหละครับ ขอบคุณครับ
เรื่องไมค์มันรู้สึกมันจะหมดฐาน ตามวิทยากรนะครับ <laughs> มันจะหมดฐานและหมดไมค์หมดไฟคืออย่างนี้ครับก็อย่างที่การเสวนาในวันนี้เรื่องการอบรมเนี่ยสมาคมเครือข่ายผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนนานาชาติซึ่งผมเองเนี่ยก่อตั้งสมาคมขึ้นมาเนี่ย เข้าสู่ปีที่สาม หลายท่านอาจจะมองว่าการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องคอร์รัปชันอย่างที่เราได้คุยกันว่าในกรณีที่ออกระบบ เอ ไอ ในการตรวจสอบถูกไหมสิ่งสำคัญคือความปลอดภัย ชีวิตเป็นสิ่งที่สิ่งสำคัญ ท่านยังมีความรับผิดชอบในครอบครัวหรือจะต้องมีผู้ดูแลอยู่ บางครั้งต้องต้องยอมรับว่า ทุจริตคอร์รัปชันไม่ใช่เพิ่งเกิด แต่เกิดมาตั้งแต่กี่สมัยเราก็ไม่ทราบ มันมันเป็นเรื่องที่มันสืบเนื่องมา สิ่งหนึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ โครงสร้างของการก่อโครงสร้างของราชการเนี่ยในเรื่องการไต่เต้าสู่อำนาจเนี่ย มันถูกฝังด้วยระบบคุณธรรมแล้วถูก วางด้วยระบบ อุปถัมภ์ ค่าของคนมันอยู่ที่คนของใคร ให้คุณเก่งอะไรก็ตามเนี่ย นะฮะคุณสมบัติคุณธรรมผมไม่ได้ทำคุณธรรม เขาจะพูดเลยคุณธรรมไม่ใช่ผมทำ ผมหมดไฟฮะหมดไฟ
อันนี้อันนี้ ก็พูดจนน้ำไหลใจไหล
คืออันนี้เป็นเรื่องจริงเลยฮะ ผมตรวจสอบมาเนี่ยตั้งแต่สมัยจนปีนี้ผมอายุหกสิบเนี่ยผมตั้งแต่คดีคลองด่าน ผมก็ยื่นตรวจสอบคดีคลองด่านมาปปชสมัยสมัยท่านอาจารย์วิชา เป็นกรรมการจากปปชมือแม้แต่ท่านอดีตเลขาซึ่งเกษียณไปก็ตอนนั้นก็ท่านยังก็เป็นรุ่นรุ่นเดียวกันนะยังไม่ได้มีตำแหน่ง อะไรใหญ่ในเรื่องของการตรวจสอบมากนะแต่เราทำขึ้นมาเนี่ยประเทศจะอยู่ได้เนี่ยมันต้องระบบ การเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อย่างที่ท่านอลงกรณ์ท่านสิทธิ์พูดเสมอประเทศมันล่มสลายในระบบการตรวจสอบมันเกิดจากอะไรฮะ มันเกิดที่คน กับเมื่อคนมีอำนาจมันก็ต้องออกอะไรฮะออกแบบคุณสมบัติเพื่อให้ตรงกับคนที่มีอำนาจไปวางที่จะพิจารณาไต่สวนหรือพิจารณาในการขึ้นตำแหน่ง ท่านไปดูได้ไม่มีใครปฏิเสธนะฮะผมก็อยู่ในส่วนหนึ่งของราชการเหมือนกันผมก็รู้ว่าค่าของคนมันอยู่ที่คนของใคร เขาไม่ได้สนใจหรอกครับว่าคุณจะทำอะไร เขาไม่สนใจหรอกว่าคุณจะดีเลิศประเสริฐศรีคุณจะจบนอกคุณเก่งแต่เขาสนใจในว่า ท่านสนองงานผมได้ไหม ถูกไหมหลายคนอยากขึ้นตำแหน่งใหญ่โตแต่ไม่ได้มองถึงอนาคตว่า <coughs> อ่ะถูกไหม แล้วแล้วบางทีเราก็จะพูดปฏิเสธไม่ได้นะฮะคนจะติดคุกคุกคุกเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับท่าน วัยวัยเกษียณไปแล้วฮะไปดูได้ฮะ ว่ากฎหมายมันถูกออกแบบแบบไหนอ่ะ ผมได้งบจากปปชสมาคมเราเนี่ย นะฮะก็ถือว่าเป็นจุดก้าวแรกนะผมต้องขอชื่นชมเลยฮะคณะกรรมการปปชชุดใหม่ที่เข้ามาเริ่มวางระบบเริ่มที่จะสร้างกลไก ในการสร้างเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสตองหรือเด็กรุ่นใหม่ หลายๆอย่างเนี่ยเรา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 ต้องมองนะว่าการที่จะขับเคลื่อน เอ ไอ ในเรื่องการร้องฟ้องฟ้องร้องหรืออะไรก็ตามเนี่ย สิ่งสำคัญนะครับมันต้องเซฟคนสอง เรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยคนใกล้ตัว ต้องระวัง ในเรื่องการให้ข้อมูลในเรื่องการรักษาข้อมูล เราไม่รู้นะครับว่ารู้เราบางทีมันดูหน้าไม่รู้ใจ ผลประโยชน์มันไม่เคยแบ่งแยกนะฮะ ถูกไหมฮะคุณธรรมเนี่ยมันอยู่ในใจ แต่แนวทางว่าเอ้ยผมทำเพื่อความอยู่รอดของครอบครัว อันนี้ก็ฝากข้อคิดว่าเราเราเราจะแก้ไงมันแก้ได้มันแก้ไปนานแล้วฮะผมพูดเสมอเวลาคุยกับผมบอกเฮ้ยเปาบุญจิ้นเนี่ยอยู่ในโทรทัศน์ มีไหมฮะเปาบุญจิ้น ในชีวิตจริงมีไหมฮะ มันไม่มี มันยากมันน้อย นะฮะมิตรแท้ ส่วนใหญ่ ไปทำงานอยู่ในเบื้องบนหมดแล้วล่ะเพราะว่า ถูกการตรวจสอบหมดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นผมฝากข้อคิดนิดนึงนะครับว่าในการที่จะร้องสมาคมยินดีฮะ ผมทำสมาคมปีนี้เป็นปีที่สาม ผมก็ตรวจสอบแต่ว่าผมถือว่าเราจะทำอะไรเราต้องมีนะฮะ องค์กรรองรับ ถ้าเดินด้วยตัวบุคคลคนเดียวมันไม่ได้มันเสี่ยง คุณเอาตำแหน่งอะไรล่ะไปการันตีตัวเอง อย่างผมจะจัดตั้งสมาคมขึ้นมาเนี่ยเครือข่ายสื่อมวลชนที่จดที่กรมการปกครองผมก็พูดเสมอเขาถามว่าทำไมสมาคมต้องตรวจสอบเรื่องทุจริต เขาบอกว่าอ้าวถ้าเป็นสมาคมสื่อไม่ตรวจสอบทุจริตแล้วจะให้ผมตรวจสอบอะไรให้เป็นสมาคม ตลกหรือไง ว่าในเมื่อเราเป็นสื่อมวลชนเราก็ต้องตรวจสอบอย่างที่ท่านอาจารย์วิชาพูดเสมอว่าการตรวจสอบบทบาทความเป็นสื่อมันต้องมีความจริยธรรมคุณธรรม แล้วก็ต้องไม่ไม่มีเรื่องของผลประโยชน์ซับซ้อนหรืออะไรมาเกี่ยวข้อง ทีนี้ผมก็บอกว่า ในส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเรามีองค์กรแล้วก็เป็นการโปรเทคตัวเราเองด้วย ถูกไหมเราเราร้องในนามองค์กรแต่ถ้าร้องในในกรในขอ ผมบอกว่ามันยากนะคุณลองง่ายๆเลยผมพูดเลยผมยกตัวอย่างให้กรมการปกครองดูเลยว่า กรณีนายกมีปัญหาเสร็จแล้วไปแจ้งความที่โรงพักลงประจำวันถูกไหม แล้วก็ไม่รู้ว่าไปเจอผู้มีอำนาจ ถามว่าเมื่อลงบันทึกประจำวันท่านว่าเอกสารไปไหน อ่าถูกต้องเลยครับท่าน เก็บไว้ในลิ้นชักอ่าดูดีหน่อยก็เก็บไว้ในลิ้นชัก คดีบางอย่างอย่างกรณีเรื่องของไอ้ซื้อของออนไลน์ใช่ไหมพันกว่าบาทไปแจ้งตำรวจบอกโอ้โห อันนี้คุณเป็นรายที่ห้าร้อยห้าสิบหกคนอะไรก็ว่าไป ถามว่ามันผิดไหมครับ แล้วถามว่าคนคนทำผิดยังอยู่ได้แล้วตำรวจบอกว่าก็ผมไม่มีเวลาจะไปทำคดีเพราะอย่างมันมีคดีเยอะวันหนึ่งคุณรู้เห็นไหมเนี่ยผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่คือคือ คือข้อเท็จจริง นี่คือจุดหนึ่งทำไมผมถึงทำสมาคมแล้วทำไมผมถึงต้องมาสร้างเครือข่ายองค์กรทุกวันนี้ขึ้นมา เพราะเราอยากคิดว่า เราต้องเดินไปข้างหน้าผมยังขอบคุณท่านอลงกรณ์ท่านดรท่านพิสิทธิ์และท่านท่านอธิการหลายท่านที่มาเนี่ยร่วมกับสมาคมเรามาเนี่ยผมเรียนตรงๆนะ ไม่ได้ว่ามีเงินอะไรที่เราจะไปจ้างเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ด้วยมานี่คือใจแห่งความจงรักภักดี และต่อต้านทุจริต ด้วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และสถาบัน ของแต่ละบุคคลที่อยู่เพื่อรักษาองค์กรเพื่อความอยู่รอดไม่งั้นองค์กรถูกทำลายหมดอะ เอาง่ายๆอะสตง ผมพูดเสมอสำนักงานตรวจแล้วงง อันอันนี้เยี่ยมถูกไหมฮะมันก็งงกับคิดสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ คุณงงว่าล่ะฮะ มันงงในสิ่งที่ขึ้นมันเลยถึงไม่มีคำตอบไง หลายท่านอุทิศเวลามาวันนี้ก็เพื่อที่จะเราจะมาขับเคลื่อนในเรื่องพวกนี้แล้ววันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะบอกเลยว่าหลังจากตรงนี้ไปเนี่ยจะมีการมอบเกียรติบัตรแต่ว่าในส่วนหนึ่งก็จะมีคุณวิชาเนี่ย ในฐานะข้าราชการบำนาญเนี่ยจะมาขอยื่นหนังสือกับท่านอลงกรณ์เหมือนกัน ท่านบอกว่าท่านอลงกรณ์เคยทราบเรื่องนี้มาก่อน นะฮะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจากตรงนี้ท่านวิชามอบหนังสือท่านอลงกรณ์แล้วเนี่ยเราก็เข้าสู่กระบวนการในเรื่องของการมอบเกียรติบัตรแล้วก็เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเรื่องวิทยากรด้วยนะครับ เชิญครับ